นา่าจะออกมาหน่าภาคไฟแดดไม่ใท่ห้องหอครับบอกว่าอรถตู้มากตั่งั่ง ไงท้องก่อนเมาเมาาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนนั่งคนนั่งอันนี้คนเมไปเขย่าต่อแม่ไปเขย่าต่อพราเขาไม่รักเข้มขัดไม่ต้องเครื่องไปดูรถตู้หน่อยดิรถตู้นะมีเด็กตเต็มเลย พาไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลก่อนครับโอ้รถเมืองเลยด้วยดิรถพยาบาลมาด้วยรถพยาบาลด่วนเรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้วโทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว

เออเมื่อกี้กลับบ้านไปแล้วเหรอกลับมาอีกได้ไงระวังรถเครื่อตัดไฟนี่ยพี่ตุ๊กเดี๋ยวเราสายเราเร็วอย่าไปอย่าไปเคลื่อนรถดิเคลื่อนไม่ได้เคลื่อนตัวก็ไม่ได้หนูเขานอนแล้วเราก่อไม่เป็นไรหรอกมีแอร์แบ็กอยู่ไม่เป็นไรหรอกมาแล้วเรียกแล้วพี่ตู้ไปพิวเท่าไหร่สองพิบเลยพี่อยากไหมไม่ไม่เลยแค่ไม่ได้เขียนผักแค่นั้นเอง เาไทงปแล้วไไม่ำไมไม่มีใครดูรถตู้บ้างอะรถตู้อรถตู้ไม่เป็นไรมันเป็นไรใช่ไหมมีเด็กไมเรถตู้อะรต้รนยนใช่ไอ้คนนั่งหลังนั่งหลังอันนี้เมานั่งหลังนั่งหลังเมาราะมันมีไอ้แบบข้างๆด้วยไงไอ้แบบสี่ตัวอะ ไอแบกคนขับด้านข้างด้วยฮะคันนี้คันนี้เมาม่ถุงลมเล่นแข่งขันไม่รอดด้วยนะถ้าไม่มีไอแบกนะว่ากระจุกตาแตกหมดแล้วเนี่ยครับว่ามีถุงลมไอคนนั้นเป็นอะไรหรอเขาเมาคนนั้นเมาใครเขาซือครับไม่ไม่ใช่คนนู้นแต่เย็นดีแต่เย็นแตเย็นตั้งเป็ตีอย่าบอกวันเมาไม่ได้ได้ไงเราคนเมาไม่เมาไม่ได้ยังไงเราเออพูดแปลกแตั้งเป็ตีก่อนตั้งเป็ตีไม่ไม่อันนี้ไม่เป็นไรหรอก เขานอน้นั่นแหละเขาเมาเขาเมานั่งเมานัางข้างันนี่เปนความเห็นว่าไงครับท่านย้าจะอยู่ย้ายอยู่ดีว่าป็นไรเขาว่าถุงลมซ่อบขันเงี้ยรถันเราเป็นร้านไม่เป็นไรครับเมาแล้วมาเ่อเียไาเอาว่มันไ